โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Morning Moon Village กันทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาเปิดกาชากล่องกันนะครับผม <laughs> ก็จะเป็นอ่า ไหนวะ จะเป็นกล่องเขียวนะครับผมตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมรับประกันได้ว่าผมเป็นสายฟรีนะครับผมตัวนี้ผมเก็บสะสมประมาณ ไม่ถึงเดือนนะผมมีหลาย ไอ ดี ผมก็เข้าแต่ป่าสนป่าสนอย่างเดียวเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตลองสักสี่กล่องก่อนนะครับผม ในกล่องนี้นะครับผมก็จะมีทั้งกระเป๋าหลักพันนะครับผมมีกระเป๋าหลักพันนะครับมี อ่าแร่นะครับผมมีแร่ มีเอ่อหมวก หมวกแอปเปิลนะครับผมแล้วก็จะมี อีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะแว่นตาเออแว่นตานะครับผม แล้วก็จะมีไอเทมสุดเจ๋งๆนะก็คือทั้งเมล็ดนะครับผมเมล็ดที่สามารถนำไปปลูกแล้วสามารถเอาไป แลกเป็นรูมี่ครับเป็นเงินมันสุดยอดมากเลยนะครับผม ไม่มีคำว่าเกลือ กดไปหนึ่งทีทีเผลอ เย็ดโด มีไว้ทำไมกล่องไม่เปิด เราจะไม่เอาไปขายครับผมเราจะเอามาเปิดนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันก่อน รอให้มันถูกก่อน เออ อืมปิดนี้ก่อนได้ไหมปิด เอ้า เย็ดโดไม่ได้ลุ้นเลย โอ้โห สี่กล่องแรกพลาดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมเราได้ไอเทมอะไรมาเปล่า ผมไม่ได้ด้วยอ๋อนี่ไงครับผม อย่างน้อยได้แหวนเอ่อได้แว่นนะครับผม อิโต้ได้แว่นมันหนึ่งว่ะขอใส่ก่อนแล้วกันนี่ ไม่ได้หมวกว่ะเฮ้ยได้แว่น อ๋อนี่ไงครับผมได้แร่มา อ๋อแล้วก็ได้ดอกไม้ครับผมดอกไม้มาทั้งหมดสิบสองดอกนะ เออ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 เอาเอาเอาว่ะเอาว่ะ แล้วก็ โอ้ยไม่น่าเลยว่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่กล่องยังเหลือฮะลุ้นกระเป๋าต่อเมื่อกี้พลาดไปนะครับผม อยู่ไหนวะกล่องกล่องฮัลโหลกล่องเออ ผมจะเปิดทีละห้าครับผม ก่อนอื่นนะครับผมขอพรจากเทพเจ้าคิวบิดก่อนนะครับผม คิวบิด คิวบิดลูกพ่อ ขอพรหน่อย อขอพรเจ้าคิวบิดเรียบร้อยนะครับผมขอให้ได้กระเป๋านะครับผมกดไปอีกหนึ่งที อืมอืม รอไก่มันหมุนก่อนนะครับผม ได้แว่นมาน่าประมาณสามสิบบาทน้องแว่นเนี่ย กดไปหนึ่งที เปิด ปูได้แร่วะไม่เอา ได้อะไรโอ้โห แอปเปิ้ล พระเจ้ามันหายากมาก นี่ครกในป่าเห็ดนี่ไม่มีเลย โอ้โหต้องการอยู่พอดีว่าจะเอาไปคราฟ ขวานทองแดง อืม อืม ไก่เรายังไม่มีไง หญ้ามันก็ต้องมาแล้ว ยึดดู ราคากำลังได้เลยช่วงนี้เมล็ดโอ้โห คิวปิกไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผม ขออนุญาตถอดคิวปิกออกก่อนนะครับผม เฮ้ยเราต้องถอดของออกให้หมดเลยเว้ยเหมือนเหมือนเราไม่มีอะไรอะหลอก จี เอ็ม ก่อน เออหลอก จี เอ็ม ไปหนึ่งทีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือแบบมาแบบสไตล์จนๆเลยอ่ะเออ เดี๋ยวขอลุงลุงลุง อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคครับต้องทำอย่างนี้ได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 ้ ได้ครับผมต้องทำอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะบวกบวกลบบวกลบบวกบวกลบบวกกดไปเลยครับผม อืม ค่ากล่องเมื่อกี้คือ โคตรเกลือ เอออย่างน้อยได้แร่วะได้แร่วะ เออหินกำลังขาดอยู่พอดีเลยว่ะ ยึดโครกเมล็ดก็ขาดเออ โอ้ไม่ไม่ไม่อีกกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง ฟุบโอ้โหขาดไม้พอดี ต่อไปครับผม ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ทีละสิบไปเลยนะฮะ เฮ้ยกระเป๋าต้องมาดิวะ โถ่เอ้ย เอ้ยยังมีกล่องชมพูด้วยแต่กล่องชมพูมันไม่ได้อะไรหรอกกล่องชมพูมัน อืม บิดรอไป หนึ่งที เออได้มาแล้วครับหมวกแอปเปิลครบเซตแล้วนะ เราได้ทั้งแว่นแล้วได้ทั้งหมวกแอปเปิลมาแล้วนะผม โอ้โหหญ้าดอกนี้ เออได้แร่วะเฮ้ย คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหเอาไปขายหลักพันเลยเนี่ย เยโดได้หมวกแอปเปิลมาสองไม่ได้อยากได้หมวกแอปเปิลกระเป๋าทีดิ เออ นี่แหละสีฟ้าที่ต้องการ โอ้หินวะหินวะ กระเป๋าไปสุดท้ายไป เอ้ยเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โหล เอ้ย ไม่น่ามา เอ้ยมาอีกเม็ดนึง อ้าวหมดแล้วเรียบร้อยครับผมหมดแล้วนะครับผม สุดท้ายก็คือกระเป๋าไม่มาถ้าเอาไปแลกลูกไก่เราได้ลูกไก่มาแล้วตัวหนึ่ง ครับผมตัวนี้อะไรวะ เออ ได้แร่วะได้แร่วะ ผมไม่ได้แครอทบ่ได้เลย เดี๋ยวเรามาบวกกันเล่นๆดีกว่านะครับผมว่าเราได้เท่าไหร่นะครับผม คุ้มไหม เพราะกล่องเมื่อกี้นะผมยี่สิบสี่กล่องนะกล่องละ ห้าสิบบาทนะครับผมตีไปห้าสิบบาทเนาะคูณยี่สิบสี่นะครับผมก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับผมเมื่อกี้ เฮ้ย หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบห้า บาท เพราะว่าเราเปิดกล่องนั้นด้วย สามจุดสองแปด สามจุดสองแปด มีสองก้อนนะครับผม เอ้ยไม่ราคาไม่เท่ากันเหรอ ขออนุญาตนะ วาร์ป สักนิดหนึ่ง วับ วับ โอเคก้อนแรกนะครับผม สามจุดสองแปด สามจุดสองแปด บวก สามจุดสามสาม สามจุดสามสาม บวก สามจุดสามจุด หนึ่งสอง เปล่าวะ โอเค บวก อ๋อ สามจุด ศูนย์เก้า บวก สามจุดศูนย์สาม บวก สามจุดสองศูนย์ บวก สามจุดสี่สอง บวก สามจุดสี่ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า รูมี่ ยี่สิบห้า รูมี่คูณ สามสิบสอง บาทแล้วกัน ได้กันมา แปดร้อย บาทนะครับผม อ๋อ ยังไม่รวมอันนี้นี่หว่า รวมไอ้ ดอกไม้ อันนี้ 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 ยี่แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบสอง ไป ไปดูดอกไม้ดีกว่าดีกว่า แปดร้อยสามสิบบาทไป แปดร้อยสามสิบบาทนะครับผม เฮ้ย อ๋อ ได้หมดเลยนี่หว่า เออ อ๋อเทรดนะครับผม นี่ อย่างนี้เลย ได้หมดเลย เฮ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว อะไรอ่ะ มั่วมั่วมั่ว เอาออกไงอ่ะ เออ นี่นี่นี่ได้มายี่สิบห้า สอง ห้า ถ้าเราแลกเป็นรูมี่ครับผมหักเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมจุด สามหกห้านะครับผมคูณ สามสิบสองบาท ได้มาแปดร้อยสิบกว่าบาทนะครับผม ก็ขาดทุนนะครับผมขาดทุนไปประมาณ สองสามร้อยเปล่าวะ สี่ร้อยอ่ะ เราได้อะไรมาบ้างเราได้หมวกแอปเปิลมาสองนะครับผมก็ หมวกแอปเปิลน่าจะประมาณไม่เกิน บวกไปสี่สิบบาท เอ่อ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 สี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็บวกแว่นตานะครับแว่นตาตัวนี้ขายเท่าไหร่อ่ะห้าสิบบาทมั้ง บวกไป โอเคนะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขาดทุนไปประมาณ สองร้อยบาทครับสองร้อย สามร้อยบาทนะครับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมที่เราได้ได้ได้แร่มาพอสมควรนะครับผม ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดแชร์นะครับผมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ